นะครับ
โรงเรียนนะคะ เราจะไม่ให้คะแนนโรงเรียนตัวเองนะคะ ก็ทั้งหมดก็ถือว่าโรงเรียนค่ะ100 คะแนนนะคะการประกอบสวยงามเหมาะสมนะคะการเจอ ท่าน วิทยาหนังยางและ หนังยางและที่ทางไทยค่ะ
โดยการอยู่นะครับการระเบียบมาตรฐานการ นะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับเดินทางเข้ามายัง นะครับนำมาโดยวงโยธวาทิตครับของโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ครับ ในขณะนี้นะครับขอเรียนเชิญคณะครูนะครับคณะผู้บริหารนะครับได้เข้ามานั่งที่นั่งนะครับบริเวณด้านในประรำพิธีแห่งนี้ได้เลยนะครับอีกสักครู่เราจะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับ
หัวอัน ท่านประกรณ์มาสวัสดีเจ้า
มิตรภาพอันยิ่งใหญ่นำมาซึ่งกีฬา
อัพหน้า 3 4
เลยโด เลยลูก
และตามมาด้วยนะคะขบวนของโรงเรียนรัตนาเอื้อวิทยาค่ะผู้ถือป้ายโรงเรียนรัตนาเอื้อวิทยานำขบวนทัพนักกีฬาเข้าสู่สนามได้แก่นายธีรพลโนจา นายทองสรัญชรนิ่มจันทึกนายวสันต์รอดจิตตามมาด้วยขบวนธงโรงเรียนค่ะผู้ถือธงโรงเรียนได้แก่นายกิติกวินมูลวรรณาค่ะ สำหรับขบวนพาเหรดของโรงเรียนรัตนาเอื้อวิทยานะคะได้แก่มิจฉาทิฏฐิค่ะ
ครับซึ่งมิจฉาทิฏฐินะครับถือว่าเป็นหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนานะครับไม่ให้ประพฤติและปฏิบัติตนไปในทางที่ผิดนะครับซึ่งวันนี้ครับโรงเรียนรัตนาเอื้อวิทยานะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการพงษ์ธาดาสุภาแสนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนาเอื้อวิทยานะครับได้เป็นผู้นำกองทัพนักกีฬานะครับเข้ามาร่วมการแข่งขันนะครับกีฬาเบญจมิตรสัมพันธ์ครั้งที่ 43 ในวันนี้ครับ
ค่ะสำหรับสีประจำโรงเรียนนะคะสีแดงค่ะหมายถึงเลือดแห่งความมีศักดิ์ศรีที่เข้มข้นและความจริงใจสีเหลืองหมายถึงความสุขความอบอุ่นและจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ค่ะ
ซึ่งทีมการ เข้าร่วมขบวนในปีนี้นะครับสวยสดงดงามตามรูปแบบของชาวล้านนานะครับเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมล้านนาด้วยนะครับการแต่งกายด้วยผ้าสิ้นนะครับแต่งตัวสวยสดงดงามครับตามรูปแบบของชาวล้านนานะครับเป็นการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมล้านนาด้วยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ และตามไปด้วยขบวนกองเชียร์นะคะเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียนรัตนาเอื้อวิทยาค่ะนะคะ
มีทั้งผู้นำเชียร์ประเภทสวยงามและผู้นำเชียร์ประเภทสร้างสรรค์นะครับเข้ามาร่วมขบวนในวันนี้ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนกองทัพนักกีฬาจากโรงเรียนรัตนาเอื้อวิทยา
ค่ะคือต้นสัตบันนะคะเป็นสิ่งแสดงถึงความอดทนความยั่งยืนของการใฝ่การศึกษาเรียนรู้ความมั่นคงแห่งมิตรภาพความผ่องใสในสุขภาพกายสุขภาพจิตและคุณธรรมประจำใจค่ะมีดอกวาสนานะคะเป็นดอกไม้ประจำโรงเรียนค่ะซึ่งดอกวาสนาก็หมายถึงเกียรติยศชื่อเสียงที่ค่อยๆสะสมและเลื่องลือไปไกลยั่งยืนประดุจดังดอกวาสนา
ท่านคณะกรรมการการจัดการแข่งขัน ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับนักเรียนนักกีฬากองเชียร์ทุกคน ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วม ในการแข่งขันกีฬาครั้งนี้
ครับต่อไปครับจะเป็นพิธีเชิญธงกีฬาเบญจมิตรสัมพันธ์ครั้งที่ 43 และธงประจำโรงเรียนขึ้นสู่ยอดเสา นักกีฬาทั้งหมดขวาหันพื้นที่สูงในอำเภอฝางแม่อายและอำเภอชัยปราการ ปีพุทธศักราช 2533 ถึงปัจจุบันเป็นครูโรงเรียนรัตนาเอื้อวิทยา รับตำแหน่งรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารและหัวหน้าระดับมัธยมศึกษาเป็นคณะกรรมการบริหารโรงเรียนรัตนาเอื้อวิทยาเป็นเลขาสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนรัตนาเอื้อวิทยาและเป็นคณะกรรมการสมาคมผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารเชียงใหม่ลำพูนและแม่ฮ่องสอนผลงานด้านกีฬาเป็นนักกีฬาของโรงเรียนประเภทวิ่ง100 เมตร4x100 เมตรและกระโดดไกลตอนเป็นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาและระดับชั้นมัธยมศึกษาเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลของวิทยาลัยพละศึกษาเชียงใหม่และเป็นตัวแทนนักกีฬาเปตองในทีมผู้บริหารกลุ่มเอกชนในการแข่งขันกีฬาวันครูอำเภอฝางครับ
ขอพยานตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครเล่น
นักกีฬาสมัครเล่น
จะแข่งขันกีฬา
จะแข่งขันกีฬา
ด้วยน้ำใจนักกีฬา
ด้วยน้ำใจนักกีฬา
รู้แพ้
รู้แพ้
รู้ชนะ
รู้ชนะ
รู้อภัย
รู้อภัย
อันเป็นวิสัยของนักกีฬา
อันเป็นวิสัยของนักกีฬา
อย่างแท้จริง
อย่างแท้จริง
ขอเชิญนักกีฬาอาวุโสและตัวแทนผู้ถือธงกลับเข้าที่ค่ะ
และขอแสดงความชื่นชมยินดีกับนักกีฬาทุกท่าน ที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในวันนี้ จากการแข่งขันกรีฑาในวันนี้ นอกจากนักเรียนทุกคนจะได้ออกกำลังกายและพัฒนาตน ในด้านกีฬาแล้ว นักเรียนก็ยังได้ฝึกให้ตนเองมีน้ำใจเป็นนักกีฬา คือรู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และให้นำคุณลักษณะเหล่านี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป ขอขอบคุณในความร่วมมือของทุกฝ่าย ที่ได้ร่วมมือกัน ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอปิดการแข่งขัน กรีฑาเบญจมิตรสัมพันธ์ครั้งที่ 43 ณ บัดนี้ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ และพบกันใหม่ในการแข่งขัน ในครั้งต่อไป อีก 3 ปีขอสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการพงษ์ธาดาสุภาแสนเป็นอย่างสูงค่ะ